โจทย์ข้อสองนะคะ ถามว่าถ้า n บวกสี่ n บวกหก และ n บวกแปด เป็นจำนวนคู่สามจำนวนเรียงกัน ดังนั้น n เป็นจำนวนชนิดใด ข้อหนึ่ง จำนวนคู่ ข้อสอง จำนวนคี่ ข้อสาม จำนวนนับ และข้อสี่ ยังสรุปไม่ได้ว่า n เป็นจำนวนชนิดใด ทีนี้การที่จะทำโจทย์ข้อนี้ได้อะเขาต้องการทราบว่า n เป็นจำนวนใด เพราะฉะนั้นน้องต้องรู้จักคำนิยามของจำนวนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนิยามของจำนวนคู่ จำนวนคี่ หรือจำนวนนับ ทีนี้จำนวนคู่น้องรู้ยังว่านิยามของจำนวนคู่คืออะไร จำนวนคู่คืออะไรคะ จำนวนคู่คือจำนวนที่สองหารลงตัวถูกไหม หารลงตัว ไหนลองคิดในใจกันซิว่าจำนวนคู่มีอะไรบ้าง จำนวนคู่มีอะไรบ้างคะ มีศูนย์ สอง สี่ หก แปด แล้วก็ไปเรื่อยๆถูกไหม ทั้งหมดนี้สังเกตว่าอะไรหารลงตัวคะ สอง ถูกไหม แล้วจำนวนคี่ล่ะ จำนวนคี่คืออะไร จำนวนคี่ก็คือจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนคู่ เอ้ย อันนี้พี่ไม่ได้ล้อเล่นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจำนวนคี่คือจำนวนที่สองหารไม่ลงตัวถูกไหม ไม่ลงตัว จำนวนที่สองหารไม่ลงตัวได้แก่อะไรบ้างน้องคิดซิมีหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า แล้วก็ไปเรื่อยๆเหมือนกันถูกไหม ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรก็ตามที่สองหารไม่ลงตัวถือว่าเป็นจำนวนคี่หมด ทีนี้จำนวนคู่กับจำนวนคี่น้องทุกคนอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้ว แต่น้องรู้จักจำนวนนับหรือเปล่า จำนวนนับคืออะไร ลองคิดภาพง่ายๆ ปัจจุบันนี้น้องนับเลขกันไหม ไหนใครนับเลขขึ้นต้นด้วยเลขอะไร เลขหนึ่งถูกไหม เหมือนเราชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว เพราะฉะนั้นคำนิยามหรือว่าความหมายของจำนวนนับก็คือจำนวนที่เราเริ่มต้นนับได้เช่นหนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะเป็นพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหรือหนึ่งพันหนึ่งหรืออะไรก็ตาม อะไรก็ตามที่เรานับได้ถือว่าเป็นจำนวนนับหมดเลย แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับจำนวนนับคือ พี่ถามก่อน อะไรที่ไม่ใช่จำนวนนับ ศูนย์ถูกไหม เพราะถ้าเราพูดถึงเลขศูนย์มีใครนับศูนย์ไหม ศูนย์ ศูนย์คืออะไรล่ะ ศูนย์ก็คือ อ้าว ไม่มีอะไรเลยถูกไหม เขาก็เลยไม่ถือว่าจำนวนนี้คือจำนวนนับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังสำหรับข้อนี้ก็คือ พี่อยากให้เน้นไว้เลยว่าจำนวนนับ ต้องไม่เท่ากับศูนย์ถูกไหม เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นศูนย์แสดงว่าไม่ใช่จำนวนนับ ทีนี้จากโจทย์เขาบอกว่า ไอ้ n บวกสี่ n บวกหก n บวกแปดเนี่ยเป็นจำนวนคู่สามจำนวนเรียงกันถูกไหม เพราะฉะนั้นแสดงว่า n บวกสี่ n บวกหก n บวกแปด ต้องเป็นอะไรสักอย่างที่สองหารลงตัวเพราะเป็นจำนวนคู่ ทีนี้เราก็มาดูว่า n จะเป็นเลขอะไรได้บ้างที่จะทำให้ n บวกสี่ n บวกหก n บวกแปดเป็นจำนวนคู่ ถ้าน้องไม่อยากใช้ทฤษฎีอะไรมาก คิดตามพี่เลย วิธีนี้ใช้ได้ทุกข้อสำหรับการหาจำนวนคู่กับจำนวนคี่ในรูปของตัวแปร คือสมมติ n เป็นค่าค่าหนึ่ง สมมติข้อนี้พี่อยากตอบว่า n เป็นจำนวนคู่แล้วกันเริ่มไล่ทีละช้อย อะไรที่เป็นจำนวนคู่บ้างยกตัวอย่างมาตัวหนึ่งสิสองก็ได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าพี่สมมุติ ให้ n เท่ากับสอง เพราะฉะนั้น n บวกสี่ต้องเท่ากับหก n สองบวกหกต้องเท่ากับ แปด แล้วก็ n ซึ่งเท่ากับสองบวกแปดต้องเท่ากับสิบเฮ้ย เป็นจริงจริงๆด้วย เป็นจำนวนคู่สามตัวที่เรียงกัน เก็บไว้ก่อนไหนลองมาดูจำนวนคี่สิ เอ้ย ถ้าเกิดเราใช้จำนวนคี่คิดล่ะ เราจะได้คำตอบว่าเป็นยังไงบ้าง เราก็มาคิด จำนวนคี่ที่น้องรู้จัก อ่ะ ยกตัวอย่างมาสักตัวหนึ่งก็ได้ง่ายๆ จำนวนคี่คืออะไรดี อ่ะหนึ่งไหม จะได้คิดเลขง่ายๆ คือ n เท่ากับหนึ่ง ถ้าหนึ่งบวกสี่เป็นห้า หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด หนึ่งบวกแปดเป็น เก้า เฮ้ย ใช่จำนวนคู่ไหม ไม่ใช่แล้วถูกไหม แสดงว่าข้อนี้เป็นจำนวนคี่ได้ไหม ไม่ได้เราตัดทิ้งไปเลย อ่ะจำนวนคู่เรายังได้อยู่นะ เราแอบติ๊กสัญลักษณ์ไว้นิดนึง แล้วจำนวนนับล่ะ อ่ะ คือ n ต้องเป็นทุกจำนวน แต่จำนวนนับมันมีทั้งเลขคี่แล้วก็เลขคู่ถูกไหมอ่ะพี่จะเรียกนี้จำนวนนับอ่ะมันประกอบไปด้วยทั้งเลขคี่ แล้วก็เลขคู่ ซึ่งซึ่งความหมายเนี้ยคำว่าจำนวนนับสำหรับข้อเนี้ยมันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันกว้างเกินไปถูกไหมอย่างเช่นเฮ้ยถ้าถ้าเกิดจำนวนนับของเราเป็นเลขคู่ข้อนี้ก็เป็นจริงถ้าจำนวนนับของเราข้อเนี้ยเป็นเลขคี่ข้อนี้จริงไหมไม่จริงถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถือว่าผิดเพราะว่ามันกว้างเกินไปมันมีทั้งถูกทั้งผิดเขาก็เลยไม่เอา ที่มาดูช้อยข้อสี่ยังสรุปไม่ได้นะว่า n เป็นจำนวนชนิดใดถามว่าเราสรุปได้ไหมในความเป็นจริงที่เราทดลองไปแล้วสรุปได้แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้เขามาหลอกหลอกให้ช้อยมันเต็มสี่ช้อยเฉยๆแล้วก็ขีดทิ้งเพราะฉะนั้นข้อนี้น้องๆทุกคนรู้แล้วว่าคำตอบคือข้อหนึ่งถูกไหม สรุปนะถ้าน้องเจอโจทย์แนวนี้ที่เขาสมมุติเป็นตัวแปรแล้วถามว่าเป็นเลขคู่เลขคี่จำนวนเต็มจำนวนนับหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือน้องต้องสมมุติค่าค่านั้นให้เหมาะกับโจทย์อย่างเช่นจำนวนคู่ก็กำหนดเป็นสองจำนวนคี่กำหนดเป็นหนึ่ง สามอะไรก็ได้ นี่คือวิธีทำโจทย์แล้วน้องก็จะได้คำตอบว่าอ๋อสามจำนวนเรียงกันที่เป็นจำนวนคู่เนี่ย n ต้องเป็นจำนวนคู่เท่านั้นตอบข้อหนึ่งค่ะ